ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำกันต่อเนาะนะคะ มาดูข้อที่ 3 ใหญ่กันเลย บอกว่าให้ตอบคำถามนะคะ จากเรื่องนักคิดสมองใสเนาะ 1 ใครเป็นคนพูดข้อความที่ว่า โอ้โห รุ้งกินน้ำสวยจัง มีตั้งหลายสีแน่ ใครคะ น้องข้าวเม่านั่นเองนะคะ ข้อที่ 2 ผู้พูดยืนอยู่ที่ไหนนะคะ ขณะมองเห็นรุ้งกินน้ำ คำตอบคือนอกชานนะคะ นอกชานคืออะไร ก็คือบริเวณที่ยื่นออกมาจากตัวบ้านนะคะ นอกชานเนาะ รุ้งมีกี่สี มีสีอะไรบ้าง มี7สีก็คือ สีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง ส้ม แล้วก็แดงนะคะ สีครามเป็นสีที่เข้มกว่าสีน้ำเงินนะคะ ต่อไปรุ้งนะคะ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจะเกิดหลังฝนตก เฉพาะเวลามีแสงแดดนะคะ แล้วก็มีละอองน้ำนั่นเอง ต่อไปค่ะ หน้า 72 เนาะ พี่ส้มปล่อยทดลองเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็คือเรื่องรุ้งกินน้ำกับน้ำมะนาวนะคะ เดี๋ยวเรามาลองโยงเส้นให้ความสัมพันธ์กันนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็ต้องคู่กับการทดลองนะคะ น้ำมะนาวก็ต้องเปรี้ยวเนาะ น้ำเชื่อมหวาน รุ้งกินน้ำก็จะ7สีและดวงอาทิตย์ก็ คู่กับแสงแดดนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็มีเท่านี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ